สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณคารวิน ชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปา วันนี้น้องอั่งเปาจะมาอ่าน ภาษาพาทีหน้าที่55ถึง หน้าที่59ครับ กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตก ในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้ เหมือนทุกๆวัน ควานภูจะหันไปตะโกนบอกควานช้าง คนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักที่ถ้ำศิลาเพชรเร่ง ช้างหน่อย เดียว หนีเร็ว ไม่ทัน ภูผาน้ำใสหันมามองใบบัวใบบัววิ่งตามพลายมะปินอย่าง น่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็น กำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังใจเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้ มองดูจู่ๆฟ้าก็ มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พลายมะปินนิ่งที่น้ำใสกรีดร้องจับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว ควานภูบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้คุณลุงจุดไฟก่อน ค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้ว มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจจนตัวแข็ง อึบหายใจน่ากลัวกลัวน่ากลัวจังเลย เมื่อภูผาพูด จุดตะเกียงในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้าง ควานมิ่ง ทั้งสองไปนั่งร่ม บนหินก้อนใหญ่ส่องไฟฉายให้ แล้ว พูดว่ารู้นะว่ากลัวอะไรอยู่ อ้าว รู้ให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว ควานภูวิ่งไปขอพัก ภูผาฉายไฟไปทั่วถ้ำศิลาเพชรกว้างใหญ่ มุมเป็นช้างใบบกใบบัว กำลังกินน้ำ มุมนู้นเป็นที่พักช้างใบบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นบน ข้างบน เพดาน โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ อย่างกับหนามทุเรียนดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แนะแนะหัวเป็นนกแต่ตัวเป็นหิน คงแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินโง่ ถูกใครจุดไฟหรือมีทั้งน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเห็นแต่ภาพหินย้อย เมื่อมาพบของจริงก็เพลิดเพลิน ไม่มีอะไรน่ากลัวแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะไม่รู้สิเห็นมืดๆก็กลัวไปก่อนล่ะ เป็นไงเด็กๆหายกลัวกันแล้วใช่ไหมพ่อของภูผามาหา จริงๆเราคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาอากาศค่อนข้างเย็น โชคที่มีฟืนเตรียมมา พอก่ออากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาวพากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวันอิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากทางถ้ำอีก